สวัสดีครับ ร้านเทิร์นโปร balancebike อัปเกรดครับ มากันแล้วนะครับ หมวกเต็มใบตัวท็อปสุดนะครับ ท็อปยิ่งกว่าท็อปอีกนะครับ ตัวนี้เป็นวัสดุคาร์บอนนะครับ หมวกเต็มใบ Com Sport R ไฟว์ นะครับ โอ้โห ใบนี้นะครับ มาเป็นแบบ full carbon เลยนะครับ แล้วก็น้ำหนักเบามาก ตัวนี้นะครับเป็นลายคาร์บอนหินอ่อนนะครับ หรือว่าบางที่นะครับเขาก็จะเรียกว่าลายเศษคาร์บอนนะครับ จะไม่ใช่เป็นคาร์บอนลายตารางแบบที่เราเคยเจอนะครับ ตัวนี้เป็นวัสดุคาร์บอนแท้ทั้งใบนะครับ จุดเด่นของเจ้า Com Sport Carbon ตัวนี้นะครับ ก็อยู่ที่น้ำหนักเบามากครับ เบาหวิวเลยนะครับ อยู่ที่ สามร้อยเก้าสิบ กรัมบวกลบนะครับ แล้วก็มากัน สอง ไซส์ครับ เป็นไซส์ S กับไซส์ M นะครับ ในส่วนของไซส์ S ครับ รอบหัว สี่สิบแปดถึงห้าสิบสอง เซนครับ ในส่วนของไซส์ M ครับ รอบหัว ห้าสิบสองถึงห้าสิบหก เซนครับ ตัวตำแหน่งที่เป็นโลโก้แล้วก็ตัวหนังสือนะครับ จะทำเป็นสีรุ้งนะครับ เวลาเล่นกับไฟเนี่ยจะเป็นแวบๆสีรุ้งนะครับ เท่มากเลยนะครับ ตัดกับพื้นผิววัสดุคาร์บอนนะครับ ตัวนี้เนี่ยหมวกด้านหลังนะครับ จะมีแบบตัวปรับได้ สายล็อกคางครับ แล้วก็กันกระแทกนวมด้านในครับ สินค้าพร้อมจำหน่ายแล้วนะครับ ที่ร้านเทิร์นโปร balancebike อัปเกรดครับ และหมวก Com Sport Carbon R ไฟว์ นะครับ ราคาอยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อย บาทครับ สั่งซื้อได้แล้ววันนี้ที่ร้านเทิร์นโปร balancebike อัปเกรดครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ